สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้อัปเดตหน้างานครับผม กับชุดเซตแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผมเซตนี้ 6 เมตรนะครับผมรับถังขนาด 3,000 ลิตรนะครับผม1ใบครับผมตัวนี้เซตนี้ นะครับถังขนาด 3,000 ลิตร ตัวนี้เป็นถังแกรนิตนะครับผม กันตะไคร่น้ำนะครับ จะใช้กับ เก็บน้ำรดในส่วนของโคกหนองนานะครับ เซตนี้ นะครับ โคกหนองนานะครับตัวนี้โครงสร้างเซตนี้นี่นะครับ เราถักเป็น3ชั้นเลยนะครับ อยากให้แข็งแรงทนทานแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะครับ ตัวนี้โครงสร้างเป็นกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผมเราใช้งานโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมด นะครับ ตัวโครงสร้างก็จะเราจะทาสีตรงรอยเชื่อมก่อนนะครับเป็น step แรกนะครับ เพื่อเพิ่มความหนาของ เนื้อสีนะครับ แล้วก็จะพ่นสีทับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ สี ครับ ฐานรากก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ตัวฐานรากหน้างาน นะครับตัวนี้วางเพจ ฉาบขัดมันเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลย ทีนี้ ครับตัวโครงสร้างนะตัวนี้ก็เป็นตัว รองถังนะครับ ตัวตะแกรงรองถัง ตัวนี้เราใช้เป็นเหล็กกลมนะครับผม เหล็กกลมแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับตรงนี้ทนความชื้นได้ ดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะวางบนแผ่น ซีเมนต์บอร์ดนะครับมีซีเมนต์บอร์ด ชั้นหนึ่งนะครับ รักษาตูดถังนะครับการความชื้นทั้งหมดนะครับ ดีแน่นอนครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงาน แท้งค์น้ำ หอสูงงานโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ มีเบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ